สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำสามชั้นผัดพริกแกงกันนะครับ ก็ส่วนประกอบนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นแบบเล็กๆพอดีคำนะครับ กินง่ายๆนะครับ แล้วก็เครื่องพริกแกงครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เตรียมกระเทียมครับถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีน้ำตาลนะครับ น้ำปลานะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็เตรียมพริกไทยกับพริกไว้นะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับเมนูนี้นะครับ จริงๆแล้วมันต้องมีพวกผักด้วยนะครับ พวกใบมะกรูดนะครับ โหระพาไม่มีนะครับ ก็เอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ วันนี้ โอเคครับ หิวแล้วเดี๋ยวไปลองทำกันเลยครับ
โอเคครับ ก็ตั้งกระทะเลยครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เราจะผัดกระเทียมกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็รอให้มันอุ่นๆครับ ไม่ต้องร้อนมาก แล้วเราก็จะเริ่มผัดกระเทียมกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็กะจะให้กระเทียมมันออกเหลืองๆหน่อยนะครับหอมๆแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหมูลงไปผัดกับกระเทียมนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟไม่แรงมากนะครับ กลัวกระเทียมไหม้พอเริ่มเหลืองๆมีกลิ่นหอมปุ๊บผมก็จะผัดกับตัวหมูเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราจะผัดนะครับ ให้หมูมันเริ่มสุกนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้เวลานิดนึงครับ ผัดกับกระเทียมไปแล้วก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราจะปรุงรสชาติหมูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้หมูมันกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงนะครับ จังหวะนี้ไม่สุกมาก ผมจะใส่ตัวซอสหอยนางรมนะครับ เข้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ผัดให้หมูมันสุกนะครับ แล้วก็ตัวซอสหอยนางรมมันเข้าไปคลุกกับหมูนะครับ สังเกตนะหมูมันจะเริ่มสุกนะครับ แล้วเนี่ยผมจะใส่ตัว พริกแกงเข้าไปนะครับ จริงๆเมนูนี้นี่ก็ ความได้เปรียบ ของความอร่อยนี่อยู่ที่พริกแกงเลยนะครับ ใครมีพริกแกงดีๆนะครับ ส่งข่าวมาได้เลยนะครับ ตัวพริกแกงนะครับ มันก็จะทำให้ รสชาติของตัวเมนูนี้มัน ออกเผ็ดเค็มนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมก็จะผัดนะครับ ให้พริกแกงมัน คลุกกับตัวหมูสามชั้นของเรานะครับ พอเราผัดไปสักพักหนึ่งเราจะได้กลิ่นนะพริกแกงมันจะหอมนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลานิดนึงครับก็ผัดไปนะครับ แต่เนื่องจากพริกแกงมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือ จังหวะแรกผมก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรกับหมูมากนะครับ ใส่แค่ตัว ซอสหอยนางรมเข้าไปอย่างเดียว แต่พอผัดไปนะครับ ตัวหมูเราก็จะ เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ จังหวะนี้ก็ผมก็ใส่ตัว ถั่วฝักยาวไปเลยนะครับ ก็ ใครชอบแบบ นิ่มๆนะครับ ก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ผัดเข้าไปเลย ทีนี้นะครับผมจะใส่น้ำเข้าไปครับ บางคนจะชอบแบบเป็นแห้งๆหน่อยนะครับ ที่บ้านผมเขาอยากจะทานแบบให้มันมีน้ำคลุกคลิกนะครับ จังหวะนี้ก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผัด ให้น้ำมันงวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มปรุงแล้วนะครับ ก่อนปรุงก็ ขาดไม่ได้นะครับ ลองชิมดูสักหน่อยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ แกชิมปุ๊บมันจะ เข้าเครื่องพริกแกงนะก็จะเป็นกลิ่นนะครับ แล้วก็มีความเค็มแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ หลักการเราก็จะผัดนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันงวดแล้วเดี๋ยวเราเริ่มปรุงแล้ว ผมจะใส่ตัว น้ำตาลเข้าไปนะครับ น้ำตาลนี้ก็ใส่ประมาณช้อนครึ่งนะครับ ของช้อนชานะครับ ก็ใส่ตัดความเค็มเข้าไป ของเครื่องพริกแกงนะครับ นี่ก็คนครับให้มันเข้ากับตัว เครื่องเรานะครับ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้นี่ผมใส่น้ำปลานะครับ ลงไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ไม่ได้กะว่าให้มันเค็มมากเพราะมันก็จะมีความเค็มของเครื่องพริกแกงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรสชาติตรงนี้นะครับก็ พยายามชิมดูนะครับว่า เป็นไปตามที่ต้องการหรือยัง นะครับ ทีนี้เครื่องพริกแกงเนี่ยมันก็จะ มีความเผ็ดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมต้องการ ให้มันเผ็ดกว่านี้อีกนะก็เลยใส่ตัว พริกไทยนะครับ แล้วก็ พริกป่นนะครับ ก็อันนี้ ใส่ตามความชอบเลยนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ใครไม่กินเผ็ดก็ ลองชิมดูดีครับพริกแกงบางตัวมันมีความเผ็ดอยู่แล้วครับ ยิ่งพริกแกงใต้นี่คือรสชาตินัวอร่อยมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรครับคนนะครับ แล้วก็ผมรอให้ น้ำมันงวดนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องตัวหมูสามชั้นเราครับอันนี้เดี๋ยวชิมนิดนึง โอเคผมว่าได้แล้วนะครับ ก็จะมีความ เค็มนะครับ มีความ หวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ความเผ็ดก็ เผ็ดขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าใส่พริกป่นเข้าไปเพิ่ม นะครับ ตรงนี้ใครชอบให้น้ำมันงวดไปเลยก็ได้เลยนะครับ ผมน่าจะ ชอบประมาณนี้แหละ โอเค นี่ครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเลยครับ